ยินดีต้อนรับสู่ Defense Horizon ภารกิจของคุณเริ่มต้นที่นี่ ขีปนาวุธ KN24 ถือเป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่ก้าวหน้าที่สุดของเกาหลีเหนือ ซึ่งได้รับการพัฒนาเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการโจมตีเชิงยุทธวิธี และเอาชนะระบบป้องกันขีปนาวุธสมัยใหม่ KN24 ถูกทดสอบต่อสาธารณชนครั้งแรกในปี 2019 และได้รับความสนใจจากนานาชาติเนื่องจากมีลักษณะภายนอกและสมรรถนะใกล้เคียงกับระบบ MGM 140 ATACMS ของสหรัฐอเมริกาแม้ว่ารายละเอียดเชิงลึกจะยังเป็นความลับ แต่จากข้อมูลการทดสอบและรายงานข่าวกรอง แสดงให้เห็นว่าเป็นอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อการโจมตีแม่นยำ การใช้งานได้อย่างรวดเร็วและความอยู่รอดในสมรภูมิ ขีปนาวุธนี้เป็นแบบเคลื่อนที่ทางถนน โดยมักจะยิงจากรถบรรทุกติดตั้งแท่นยิงแบบตีนตะขาบหรือแบบล้อ ทำให้มีความคล่องตัวสูงในการปฏิบัติการ สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับและทำลายก่อนการยิง ตัวแท่นยิงสามารถบรรทุกขีปนาวุธได้หลายลูกทำให้สามารถยิงถล่มแบบต่อเนื่องเพื่อกดดันและทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามล้มเหลว ซึ่งในเชิงการรบถือว่าเพิ่มความร้ายแรงของอาวุธได้อย่างมาก มีพิสัยยิงประมาณ 380-410 กิโลเมตร KN24 สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั่วเกาหลีใต้ และอาจเข้าถึงบางพื้นที่ของเกาะห่างไกลของญี่ปุ่นได้ พิสัยดังกล่าวถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ในภูมิภาคโดยเฉพาะ ทำให้เกาหลีเหนือสามารถโจมตีฐานทัพ สนามบินทหารท่าเรือและโครงสร้างพื้นฐานสำคัญได้ภายในไม่กี่นาทีหลังการยิง ระบบขับดันเป็นเชื้อเพลิงแข็งแบบขั้นตอนเดียว ซึ่งช่วยให้เตรียมการยิงได้อย่างรวดเร็ว แตกต่างจากระบบเชื้อเพลิงเหลวที่ต้องใช้เวลานานในการเติมเชื้อเพลิง ขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งสามารถเก็บไว้ในสภาพพร้อมยิงเป็นเวลานานและสามารถยิงได้เกือบทันทีเมื่อมีคำสั่ง ลดโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะตรวจจับและตอบโต้ได้ทัน อีกทั้งเชื้อเพลิงแข็งยังมีความปลอดภัยในการเก็บรักษาและมีความเชื่อถือสูง คุณลักษณะเด่นของ KN24 คือเส้นทางการบินแบบ quasi-ballistic ที่ไม่ใช่เส้นโค้งสูงตามแบบขีปนาวุธทั่วไป แต่สามารถบินในวิถีโค้งต่ำและราบกว่า พร้อมทั้งทำการเคลื่อนไหวหลบหลีกระหว่างบิน ซึ่งทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธอย่าง THAAD หรือ Patriot TAC-3 ที่ถูกออกแบบมาสำหรับเส้นทางแบบคาดเดาได้ ยากต่อการดักสกัดรายงานจากการทดสอบยังบ่งชี้ว่ามันสามารถหลบหลีกในระยะสุดท้ายก่อนชนเป้าหมายเพื่อหลบการสกัดได้อีกด้วย KN24 สามารถบรรทุกหัวรบน้ำหนักประมาณ 400-500 กิโลกรัม ซึ่งทำให้สามารถติดตั้งหัวรบได้หลายประเภท เช่นระเบิดแรงสูงเพื่อทำลายเป้าหมายทั่วไป หัวรบทะลุทะลวงสำหรับโจมตีบังเกอร์ หรือหัวรบกระจายย่อยสำหรับปฏิบัติการกีดกันพื้นที่ แม้จะไม่มีหลักฐานยืนยันว่ามีความสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ แต่ในทางทฤษฎีน้ำหนักบรรทุกนี้เพียงพอที่จะรองรับหัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็ก ซึ่งจะเพิ่มความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์อย่างมหาศาล ระบบนำวิถีคาดว่าจะใช้ระบบ INS Inertial Navigation System ร่วมกับสัญญาณดาวเทียมนำทางเช่น GLONASS หรือ BeiDou และอาจรวม GPS หรือเทียบเท่าเพื่อเพิ่มความแม่นยำทำให้มีค่าความคลาดเคลื่อนวงกลม CEP ต่ำกว่า 30 เมตร ซึ่งถือว่ามีความแม่นยำสูงมากสามารถโจมตีจุดเป้าหมายสำคัญได้โดยลดความเสียหายต่อพื้นที่รอบข้าง การนำ KN24 เข้าประจำการดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์เกาหลีเหนือในการพัฒนากองกำลังขีปนาวุธให้มีความหลากหลายและทันสมัย ร่วมกับระบบอื่นๆ เช่น KN23 และ KN25 เพื่อสร้างความยืดหยุ่นทั้งในด้านพิสัยยิง น้ำหนักบรรทุกและรูปแบบการบินยุทธศาสตร์หลายชั้นนี้ทำให้คู่ต่อสู้ยากที่จะสร้างระบบป้องกันที่รับมือได้ครอบคลุม ในมุมมองทางภูมิรัฐศาสตร์ KN24 มีบทบาททั้งด้านการทหารและการเมือง ในเชิงการทหารมันเสริมสร้างอำนาจการยับยั้งของเกาหลีเหนือโดยตรงต่อสหรัฐและเกาหลีใต้ ส่วนในเชิงการเมืองทุกครั้งที่มีการทดสอบ KN24 ก็เป็นการส่งสัญญาณถึงประเทศเพื่อนบ้านและประชาคมโลกว่าเกาหลีเหนือยังคงพัฒนาขีปนาวุธอย่างต่อเนื่องและจะไม่ยอมแลกเปลี่ยนโครงการนี้โดยปราศจากข้อแลกเปลี่ยนที่มีมูลค่าสูง การทดสอบในปี 2019 และ 2020 ที่สื่อรัฐเกาหลีเหนือเผยแพร่แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำและพลังทำลายของมัน โดยมีการยิงแบบต่อเนื่องและโจมตีเป้าจำลองด้วยความแม่นยำสูง นักวิเคราะห์สังเกตว่าการออกแบบที่ใช้ตู้ยิงทรงสี่เหลี่ยมและขนาดกระทัดรัดช่วยให้บรรจุและเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว หากเกิดความขัดแย้ง KN24 สามารถใช้โจมตีแนวหน้าทำลายเส้นทางเสริมกำลัง และกำจัดศูนย์บัญชาการก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะเตรียมการป้องกันได้ ความเร็วในการบินและวิถีที่คาดเดายากทำให้การป้องกันเป็นเรื่องซับซ้อนและใช้ทรัพยากรมาก และเมื่อใช้พร้อมกันในจำนวนมากก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของยุทธวิธีโจมตีแบบถล่มพร้อมกันเพื่อทำให้ระบบป้องกันข้าศึกล้มเหลว โดยสรุป KN24 เป็นระบบขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่ทันสมัย คล่องตัวสูง และปรับใช้ได้หลากหลายผสมผสานระบบขับดันเชื้อเพลิงแข็ง เส้นทางบินหลบหลีกการนำวิถีแม่นยำและหัวรบหลายรูปแบบทำให้มันเป็นอาวุธสำคัญในคลังแสงของเกาหลีเหนือ แม้จะถูกจำกัดพิสัยยิงเพียงในระดับภูมิภาค แต่ภายในระยะนี้มันสามารถสร้างความท้าทายต่อระบบป้องกันขีปนาวุธที่ทันสมัยได้อย่างแท้จริง ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเตรียมพร้อมอยู่เสมอติดตามเราขอบคุณที่รับชม